สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคนรักยานยนต์ตัวจริง ที่นี่เราไม่พลาดทุกเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ รถหรูรถแรงรถล้ำอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถที่เขย่าตลาด EV ในไทยให้สั่นสะเทือน BY_5 Missile ปี 2026 จากฝีมือคนไทยเอง เร็วไหม แรงไหม ราคาเท่าไหร่ บอกเลยว่าน่าตกใจ ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ทั้งคุ้มค่าและน่าหลงใหล ห้ามพลาดวิดีโอนี้เด็ดขาด นี่คือรถที่ไม่ได้แค่ ขับเคลื่อน แต่เป็นการประกาศตัวว่าไทยก็ทำได้ BY_5 Missile ปี 2026 คือรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติไทยที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนความคิดของผู้บริโภคต่อรถ EV แบบเดิมๆ BY_5 เป็นเจเนอเรชันที่ 5 ของซีรีส์ Beyond You ซึ่งในปีนี้มันมาในคอนเซปต์จรวดบนถนน ทั้งในด้านรูปลักษณ์และสมรรถนะ ดีไซน์ภายนอก ตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมแบบอากาศพลศาสตร์คล้ายเครื่องบินเจ็ต ด้านหน้าต่ำกว้างพร้อมไฟหน้า LED แบบ V-beam ที่ดูดุดันและล้ำอนาคตมือจับประตูเรียบไปกับตัวถังส่วนที่โดดเด่นคือประตูแบบปีกผีเสื้อ Butterfly Door ที่ทำให้ทุกครั้งที่เปิดประตูเหมือนการเปิดเวทีโชว์ ด้านหลังมาพร้อมกับแถบไฟท้ายยาวเต็มความกว้าง ที่สามารถปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพการจราจร เสริมความปลอดภัยและความเท่ไปในตัว สมรรถนะที่น่าทึ่ง ชื่อ Missile ไม่ได้ตั้งเล่นเล่นเพราะ BY_5 มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังสูงสุด 680 แรงม้า แรงบิด 900 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 3.2 วินาทีเท่านั้น เร็วเทียบชั้นรถสปอร์ตยุโรปในราคาแค่ครึ่งเดียว ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 250 กิโลเมตร ชั่วโมง ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย แต่เครื่องยนต์สามารถไปได้ไกลกว่านั้นแน่นอน ระยะทางและการชาร์จ ใช้แบตเตอรี่ Solid State ความจุ 120 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 780 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC หรือประมาณ 650-700 กิโลเมตร ในการใช้งานจริงและที่สำคัญชาร์จไวมาก จาก 10%ถึง 80%ใช้เวลาแค่ 18 นาทีผ่าน DC Fast Charger ภายในห้องโดยสาร ความล้ำอยู่ในทุกมุมของห้องโดยสาร เริ่มจากหน้าจอ Infotainment ขนาด 17 นิ้ว แบบลอยตัวควบคุมได้ด้วยท่าทางระบบเสียงรอบทิศทาง 11 ลำโพงจาก Harman Kardon ที่ทำให้การเดินทางทุกครั้งเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต เบาะหนังแท้ระบายอากาศพร้อมระบบนวดไฟฟ้าแสงไฟ ambient แบบปรับได้ตามเพลงที่ฟังและที่พิเศษสุดคือ ไม่มีหน้าปัด แบบเดิมเพราะข้อมูลทั้งหมดจะแสดงผ่าน Head Up Display บนกระจกหน้าในรูปแบบ AR เทคโนโลยีอัจฉริยะ ระบบสั่งการด้วยเสียง AI Assistant ระบบจดจำใบหน้าเพื่อปลดล็อก อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 เลเวล 3 ที่สามารถเปลี่ยนเลนหยุดเร่งตามสภาพจราจรเองได้ ระบบจะตรวจจับความเหนื่อยล้าของคนขับ และแนะนำให้พักหรือเข้าสู่โหมดขับอัตโนมัติอย่างปลอดภัยทันที ราคาที่ทำให้ทุกคนต้องเหลียวหลัง ราคาเปิดตัวในประเทศไทยเริ่มต้นเพียง 1.99 ล้านบาทเท่านั้น เมื่อเทียบกับ Tesla Model S หรือ BMW i5 ที่ราคาเกิน 4 ล้าน นี่คือดีลที่แรงที่สุดในวงการ รุ่นท็อปสุด Performance Edition ที่มาพร้อมช่วงล่างปรับระดับไฟฟ้า เบรกคาร์บอนเซรามิก และภายในหนังอัลกันตารา เปิดราคาที่เพียง 2.45 ล้านบาทเท่านั้น เรียกได้ว่า รถไฟฟ้าไทยคันนี้กำลังเขียนนิยามใหม่ให้กับคำว่า EV ระดับพรีเมียมที่จับต้องได้ สรุปสเปคใน 30 วินาที อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง 3.2 วินาที กำลังมอเตอร์ 680 แรงม้า ระยะทางวิ่ง สูงสุด 780 กิโลเมตร ระบบขับขี่ ขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ระบบขับอัตโนมัติ เลเวล 3 ราคาเริ่มต้น 1.99 ล้านบาท คุณว่าไง หากต้องเลือกระหว่าง BY_5 Missile กับ Tesla หรือ BMW EV คุณจะเลือกคันไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปรถล้ำคันต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยเสียงเพลงเท่เท่บวกภาพโลโก้ช่อ หากคุณต้องการเวอร์ชันที่ใส่คำบรรยายหน้าจอ B-roll คำโปรย เอฟเฟกต์หรือเสียงพากย์สำหรับใช้พากย์จริงบนวิดีโอ YouTube แจ้งผมได้เลยครับ